วันนี้ผมอยากจะพาคุณย้อนเวลากลับไปในยุคหนึ่ง กลางทศวรรษคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ยุคที่โลกกำลังตึงเครียด สงครามเย็นทำให้ทุกประเทศต้องจับตาดูกันและกัน ภัยคุกคามไม่ได้มาจากกองทัพใหญ่ที่เห็นชัดเจนอีกต่อไป แต่มันมาจากเงามืด มาจากการรบแบบกองโจร มาจากศัตรูที่คุณไม่รู้ว่าจะโผล่มาจากไหน ท่ามกลางความกดดันแบบนั้น มีชายคนหนึ่งที่มองเห็นอนาคตของสงครามก่อนใครหลายปี เขาเห็นว่าการรบในอนาคตต้องการนักรบรูปแบบใหม่ นักรบที่ไม่ต้องมีจำนวนมากแต่ต้องแข็งแกร่ง ฉลาด คล่องตัว และรบได้ทุกพื้นที่ ชายคนนี้คือ ประธานาธิบดี John F Kennedy หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ JFK และวันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักเขาในอีกมุมหนึ่ง ไม่ใช่แค่ประธานาธิบดีที่ถูกลอบสังหาร ไม่ใช่แค่ผู้นำที่หล่อเหลา มีเสน่ห์ และพูดสุนทรพจน์ได้ไพเราะ แต่เขาคือคนที่ผลักดันให้เกิดหน่วยรบพิเศษที่แข็งแกร่งที่สุดหน่วยหนึ่งในโลก หน่วยที่ทุกวันนี้เรารู้จักกันดีในชื่อ Navy SEAL ถ้าคุณเคยดูหนังแอคชั่น หรือติดตามข่าวการทหาร คุณคงเคยได้ยินชื่อนี้ Navy SEAL นักรบมนุษย์กบที่รบได้ทุกสภาพพื้นที่ ทั้งในทะเลบนบก และในอากาศ พวกเขาคือนิยามของคำว่า นักรบที่แข็งแกร่งที่สุด แต่คุณรู้ไหมว่าหน่วยนี้เกิดขึ้นได้ เพราะความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์ของชายคนหนึ่ง Fuel for Life Podcast. สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต วันนี้เรามาค้นหาคำตอบกันว่า John F Kennedy เขาคือใครกันแน่ อะไรในชีวิตเขาที่ทำให้เขามองเห็นความสำคัญของนักรบพิเศษ และเขาทำอย่างไรจึงสร้างหน่วยที่เปลี่ยนโลกได้ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ งั้นเรามาเริ่มเรื่องราวของเขากันเลย จอห์น ฟิตซ์เจอรัลด์ เคนเนดี เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ที่เมืองบรูคลิน รัฐแมสซาชูเซตส์ เขาเป็นลูกคนที่สองในจำนวน เก้า พี่น้องของครอบครัวเคนเนดี ครอบครัวของเขาไม่ใช่ครอบครัวธรรมดา พ่อของเขาชื่อโจเซฟ พี เคนเนดี ซีเนียร์ เป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยมหาศาล และเคยดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตสหรัฐ ประจำสหราชอาณาจักร คุณพ่อโจเซฟเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง และเขาคาดหวังให้ลูกๆ ทุกคนประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะลูกชายคนโตของเขา โจเซฟ พี เคนเนดี จูเนียร์ แต่สำหรับจอห์น ชีวิตในวัยเด็กของเขาเป็นเด็กที่ร่างกายอ่อนแอ ป่วยบ่อย ตั้งแต่เด็กเขาต้องต่อสู้กับโรคภัยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคทางเดินหายใจ โรคทางเดินอาหาร และต่อมาเมื่อโตขึ้น เขายังมีปัญหาเรื้อรังเรื่องหลัง เขาต้องใช้ชีวิตกับความเจ็บปวดมาโดยตลอด ในบ้านที่ทุกคนแข่งขันกัน ที่คุณพ่อโจเซฟคาดหวังให้ลูกชายทุกคนแข็งแกร่ง กล้าหาญ และเป็นผู้ชนะจอห์นกลับเป็นเด็กที่ดูอ่อนแอที่สุด แต่รู้ไหมครับ บางทีความอ่อนแอในวัยเด็กนี่แหละ ที่หล่อหลอมให้เขามีจิตใจที่แข็งแกร่งกว่าใคร เขาไม่เคยยอมแพ้ต่อความเจ็บป่วย เขาพยายามเล่นกีฬา พยายามเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ กับพี่น้อง แม้ว่าร่างกายจะไม่อำนวย แต่จิตใจของเขาไม่เคยหยุดสู้ และนี่คือบทเรียนแรกที่เขาได้เรียนรู้ตั้งแต่เด็ก ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้วัดจากร่างกาย แต่วัดจากจิตใจ ในครอบครัวเคนเนดี คนที่คุณพ่อโจเซฟวางใจและคาดหวังมากที่สุดคือ โจเซฟจูเนียร์พี่ชายคนโต เขาหล่อเก่ง แข็งแกร่ง และเป็นที่รักของทุกคน คุณพ่อวางแผนจะให้เขาเป็นนักการเมือง และสักวันหนึ่งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ส่วนจอห์นเขาเติบโตมาในเงาของพี่ชาย แต่เขาไม่เคยอิจฉา ตรงกันข้าม เขารักและเคารพพี่ชายมาก พวกเขาใกล้ชิดกัน พูดคุยกันเรื่องอนาคต เรื่องความฝัน และเรื่องการรับใช้ชาติ แต่แล้วสงครามโลกครั้งที่สองก็มาถึง ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด โจเซฟ จูเนียร์ อาสาเข้าร่วมกองทัพ เขาเป็นนักบินของกองทัพเรือ และในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เขาอาสารับภารกิจพิเศษที่อันตรายมาก ภารกิจที่ต้องบินเครื่องบินบรรทุกระเบิดไปทิ้งยังฐานของนาซีในฝรั่งเศส แต่ระหว่างภารกิจ ระเบิดบนเครื่องบินระเบิดก่อนถึงเป้าหมาย โจเซฟจูเนียร์เสียชีวิตทันที ข่าวนี้ทำลายหัวใจครอบครัวเคนเนดีอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะจอห์น เขาสูญเสียพี่ชายที่เขารักมากที่สุด และจากวันนั้นภาระที่เคยอยู่บนบ่าของพี่ชาย ก็ถูกโยนมาที่เขา คุณพ่อโจเซฟหันมาบอกจอห์นว่า ตอนนี้ เธอคือความหวังของครอบครัว เธอต้องทำให้สำเร็จแทนพี่ชาย และจากวันนั้นชีวิตของจอห์นก็เปลี่ยนได้ไป แต่ก่อนที่จอห์นจะกลายเป็นนักการเมือง เขาต้องผ่านการทดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตก่อน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม จอห์น เอฟ เคนเนดี อายุ ยี่สิบหก ปี เข้ารับราชการในกองทัพเรือสหรัฐ และได้รับหน้าที่เป็นผู้บัญชาการเรือ พี ที หนึ่งร้อยเก้า ซึ่งเป็นเรือตรวจการเล็กๆ ที่ทำหน้าที่ลาดตระเวนและโจมตีเรือรบของญี่ปุ่นในมหาสมุทรแปซิฟิก คืนหนึ่ง วันที่ สอง สิงหาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ท้องฟ้ามืดมิด ทะเลเงียบสงบผิดปกติ เรือ พี ที หนึ่งร้อยเก้า กำลังลาดตระเวนอยู่ใกล้หมู่เกาะโซโลมอน แล้วจู่ๆมีเงาดำสลัวปรากฏขึ้นในความมืด เรือพิฆาตญี่ปุ่น อามาจิริ กำลังพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูง เสียงตะโกนดังขึ้นเรือศัตรู เรือศัตรู แต่มันสายเกินไป เรือพิฆาตญี่ปุ่นชนเข้ากับ พี ที หนึ่งร้อยเก้า อย่างจัง ตัวเรือถูกทำลายครึ่งหนึ่ง ลูกเรือสองคนเสียชีวิตในทันที ส่วนที่เหลือหลายคนได้รับบาดเจ็บสาหัส ไฟลุกไหม้ และน้ำมันไหลลงทะเล สถานการณ์คลั่งมาก จอห์นเองก็ได้รับบาดเจ็บ แต่เขาไม่มีเวลาคิดถึงความเจ็บปวด เขามีหน้าที่เขาต้องช่วยลูกเรือของเขาให้รอดชีวิต เขาตะโกนสั่งให้ทุกคนว่ายน้ำไปยังซากเรือที่ยังลอยอยู่ เขานับคน เช็คว่าใครบาดเจ็บบ้าง ใครยังว่ายได้บ้าง และแล้วเขาก็พบว่าลูกเรือคนหนึ่งชื่อแพทริก แพทแม็กมาฮอน ได้รับบาดเจ็บสาหัส แพ้น้ำมันเชื้อเพลิง ตัวพองไหม้และว่ายน้ำไม่ได้ จอห์นไม่ลังเล เขาฉีกผ้าสายรัดชูชีพออกมา คาบด้วยปาก แล้วผูกเข้ากับตัวแพท แล้วเขาเริ่มว่ายน้ำลากแพทไปด้วย คุณผู้ฟังครับลองนึกภาพดูสิ ท่ามกลางทะเลมืดมิด ไม่รู้ว่าฉลามจะมาไหม ไม่รู้ว่าศัตรูจะกลับมาตามหาหรือเปล่า น้ำมันลอยอยู่เต็มผิวน้ำ และเขาว่ายไปได้สามชั่วโมงเต็ม คาบสายด้วยปาก ลากเพื่อนลูกเรือที่บาดเจ็บหนักไปด้วย จนในที่สุด พวกเขาไปถึงเกาะเล็กๆ ที่ไม่มีชื่อ แต่เรื่องยังไม่จบ บนเกาะไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำ และไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ ถ้าไม่มีใครมาช่วย พวกเขาจะตายที่นี่แน่นอน จอห์นตัดสินใจ เขาจะว่ายน้ำออกไปอีกครั้งในตอนกลางคืน เพื่อพยายามส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ เขาว่ายออกไปกลางทะเลคนเดียว ในความมืด เสี่ยงตายทุกวินาที แต่เขาไม่สนใจเพราะเขารู้ว่าถ้าเขาไม่ทำอะไร ลูกเรือทุกคนจะตาย หลังจากว่ายไปหลายชั่วโมง เขาไม่พบใคร เขาเหนื่อยมาก สภาพร่างกายแย่ แต่เขาก็กลับมาที่เกาะอีกครั้ง วันถัดมาเขาทำแบบนี้ซ้ำอีก และอีกวันถัดมาเขาก็ทำอีก จนในที่สุด วันที่ หก พวกเขาได้รับการช่วยเหลือจากชาวพื้นเมืองและกองทัพพันธมิตร ลูกเรือของเขา สิบ คนรอดชีวิตทั้งหมด และนี่ครับ คือจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของ John F Kennedy เขาไม่ได้เป็นแค่ลูกเศรษฐีที่อยู่ในเงาพี่ชายอีกต่อไป เขากลายเป็นวีรบุรุษ เขาได้รับเหรียญกล้าหาญ Navy and Marine Corps Medal และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เขาเข้าใจแล้วว่า นักรบที่แท้จริงคืออะไร หลังสงครามจบ จอห์นกลับมาอเมริกา แต่เขากลับมาในร่างที่บอบช้ำ หลังของเขาบาดเจ็บรุนแรงจากเหตุการณ์เรือชน เขาต้องผ่าตัดหลายครั้ง และต้องใช้ชีวิตกับความเจ็บปวดเรื้อรังตลอดเวลา แต่เขาไม่ได้หยุด เพราะตอนนี้เขามีเป้าหมายใหม่ เขาจะทำตามคำของคุณพ่อ เขาจะเข้าสู่เวทีการเมือง และเขาจะทำให้ครอบครัวภูมิใจแทนพี่ชายที่จากไป ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เขาลงสมัครเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของรัฐแมสซาชูเซตส์และชนะ ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เขาลงเลือกตั้งเป็นวุฒิสมาชิกและชนะอีกครั้ง และในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เมื่ออายุได้ สี่สิบสาม ปี John F Kennedy ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นหนึ่งในการเลือกตั้งที่สูสีที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา เขาแข่งกับริชาร์ดนิกสันที่มีประสบการณ์มากกว่า หลายคนมองว่าเคนเนดีไงเด็กเกินไปยังไม่พร้อม แต่เคนเนดีมีบางอย่างที่คนอื่นไม่มี เขามีวิสัยทัศน์ เขามีเสน่ห์ และเขาพูดถึงอนาคตของอเมริกาได้อย่างสร้างแรงบันดาลใจ ในคืนที่ ยี่สิบ มกราคมคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด จอห์น เอฟ เคนเนดียืนอยู่หน้าทำเนียบขาว ในพิธีสาบานตนเป็นประธานาธิบดีคนที่ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกา และในสุนทรพจน์ที่โด่งดังที่สุด สุนทรพจน์หนึ่งในประวัติศาสตร์ เขากล่าวว่า อย่าถามว่าประเทศชาติจะทำอะไรให้คุณ แต่จงถามว่าคุณจะทำอะไรให้ประเทศชาติได้บ้าง และจากวันนั้นเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงอเมริกาและโลก ทันทีที่เคนเนดีเข้าสู่ทำเนียบขาว เขาเจอกับความท้าทายครั้งใหญ่ โลกกำลังอยู่ในยุคสงครามเย็น สหรัฐกำลังเผชิญหน้ากับสหภาพโซเวียต ภัยคุกคามไม่ได้มาจากสงครามแบบเดิมอีกต่อไป มันมาจากการสอดแนม การจารกรรม การโฆษณาชวนเชื่อ และการรบแบบกองโจร ในเวียดนาม คิวบา ลาว และประเทศต่างๆ ทั่วโลก ศัตรูไม่ได้สวมเครื่องแบบทหาร พวกเขาแฝงตัวอยู่ในหมู่บ้าน โจมตีกลางคืน แล้วหายตัวไปในตอนเช้า กองทัพแบบเดิมที่มีจำนวนมาก มีรถถัง มีเครื่องบิน ใช้ไม่ได้ผลกับศัตรูแบบนี้ เคนเนดีเห็นปัญหานี้ชัดเจน เพราะเขาเคยเป็นทหาร เคยรบมาแล้ว เขารู้ว่าสงครามกำลังเปลี่ยนไป และเขารู้ว่าสหรัฐต้องปรับตัว วันหนึ่ง เขาเรียกประชุมที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติ และพูดว่าสงครามในอนาคตจะไม่ใช่สงครามแบบเดิม เราต้องการนักรบรูปแบบใหม่ นักรบที่เคลื่อนที่เร็ว ทำงานเงียบ คล่องตัว และรบได้ในทุกสภาพแวดล้อม ทั้งในทะเล บนบก และในอากาศ และจากนั้น เขาเริ่มศึกษาหน่วยพิเศษที่มีอยู่ของกองทัพอเมริกา เขาพบหน่วยหนึ่งที่น่าสนใจมาก หน่วย UDT หรือ Underwater Demolition Teams หน่วย UDT เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง พวกเขาเป็นนักรบมนุษย์กบ ที่มีหน้าที่ดำน้ำไปทำลายสิ่งกีดขวางในชายฝั่ง เพื่อเปิดทางให้กองทัพบุกขึ้นบก พวกเขาว่ายน้ำเข้าไปใกล้ชายฝั่งศัตรู ท่ามกลางกระสุนที่ยิงมา วางระเบิดทำลายอุปสรรคใต้น้ำ และว่ายกลับออกมา ภารกิจของพวกเขาอันตรายมาก หลายคนเสียชีวิตในการปฏิบัติการ แต่พวกเขาก็ไม่เคยถอย ในสงครามโลกครั้งที่สอง หน่วย UDT มีบทบาทสำคัญมากในการบุกโนมังดี การรบในแปซิฟิก และการเปิดทางให้กองทัพขึ้นบก พวกเขาเป็นวีรบุรุษที่ไม่มีใครรู้จัก เพราะภารกิจของพวกเขาเป็นความลับ แต่เมื่อสงครามจบ บทบาทของพวกเขาก็ค่อยๆ ลดน้อยลง เพราะไม่มีสงครามขนาดใหญ่อีกแล้ว จนกระทั่ง John F Kennedy มองเห็นศักยภาพที่แท้จริงของพวกเขา เขาเห็นว่าถ้าหน่วยนี้ได้รับการฝึกเพิ่มเติม ไม่ใช่แค่การดำน้ำและทำลายสิ่งกีดขวาง แต่รวมถึงการรบบนบก การแทรกซึม การจารกรรม การลาดตระเวน และการรบพิเศษ พวกเขาจะกลายเป็นหน่วยรบที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก นักรบที่รบได้ทุกสภาพพื้นที่ ทั้งในทะเล บนบก และในอากาศ ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เคนเนดีเรียกประชุมผู้บัญชาการกองทัพเรือและที่ปรึกษาทางทหาร เขานำเสนอแนวคิดของเขาอย่างชัดเจน เราต้องสร้างหน่วยรบพิเศษที่สามารถปฏิบัติการได้ทุกสภาพแวดล้อม พวกเขาต้องเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุด ฉลาดที่สุด และคล่องตัวที่สุด พวกเขาต้องสามารถแทรกซึมเข้าไปในดินแดนศัตรูได้อย่างเงียบ และทำภารกิจที่กองทัพปกติทำไม่ได้ ในห้องประชุมบางคนสงสัยบางคนไม่แน่ใจ ท่านประธานาธิบดีครับ หน่วยแบบนี้จะไม่เหมือนกองทัพปกติ พวกเขาต้องฝึกหนักกว่า คัดเลือกเข้มงวดกว่า และต้องใช้งบประมาณมาก เคนเนดีมองตรงไปที่ผู้พูดและตอบอย่างมั่นใจ ผมรู้ แต่อนาคตของความมั่นคงแห่งชาติของเราขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ ถ้าเราไม่เปลี่ยน เราจะแพ้สงครามแบบใหม่นี้ และในปีนั้น เขาลงนามอนุมัติอย่างเป็นทางการ วันที่ หนึ่ง มกราคมคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง กองทัพเรือสหรัฐประกาศจัดตั้ง Navy SEAL ทีม หนึ่ง ที่ฐานทัพโคโรนาโด รัฐแคลิฟอร์เนีย และ Navy SEAL ทีม สอง ที่เวอร์จิเนีย ชื่อ SEAL มาจาก Sea ทะเล Air อากาศ Land บก หมายถึงนักรบที่รบได้ทุกสภาพพื้นที่ นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนาน แต่การเป็น Navy SEAL ไม่ใช่เรื่องง่าย เคนเนดีไม่ต้องการแค่ทหารธรรมดา เขาต้องการนักรบที่ดีที่สุด เขาสั่งให้กองทัพเรือสร้างหลักสูตรการฝึกที่โหดร้ายที่สุดในโลก หลักสูตรที่จะคัดกรองออกคนที่ไม่เหมาะสม และเหลือแต่คนที่แข็งแกร่งที่สุดทั้งร่างกายและจิตใจ และนั่นคือที่มาของ B U D S Basic Underwater Demolition SEAL Training หลักสูตรนี้ใช้เวลา หก เดือนเต็มแบ่งออกเป็น สาม ระยะ ระยะที่ หนึ่ง การฝึกพื้นฐานทางกาย ผู้เข้ารับการฝึกต้องวิ่ง ว่ายน้ำ และออกกำลังกายจนถึงขีดสุด ทุกวันคือการทดสอบขีดจำกัดของร่างกาย แต่ที่โหดที่สุดคือ Hell Week สัปดาห์นรก ห้า วัน ห้า คืน ที่ผู้เข้ารับการฝึกจะนอนได้เพียง สี่ ชั่วโมงเท่านั้นตลอดทั้งสัปดาห์ พวกเขาต้องวิ่ง ว่ายน้ำ ขนเรือยาง ลุยโคลน ทั้งกลางวันและกลางคืน ในอากาศหนาวเย็น ร่างกายเหนื่อยล้าจนถึงขีดสุด หลายคนลาออกในช่วงนี้ มีระฆังตั้งอยู่ตรงกลางสนามฝึก ถ้าใครอยากลาออกเพียงแค่ไปเคาะระฆัง แล้วทุกอย่างจะจบ คุณจะได้นอน ได้กินอาหารอุ่นๆ และได้พักผ่อนสบายๆ แต่คุณจะไม่มีวันเป็น Navy SEAL สถิติบอกว่า จากผู้เข้ารับการฝึกทุกคน มีเพียง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ผ่าน Hell Week ระยะที่ สอง การดำน้ำ ผู้ที่ผ่าน Hell Week มาได้ ต้องเรียนรู้เทคนิคการดำน้ำขั้นสูง การใช้อุปกรณ์พิเศษ การดำในความมืด และการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินใต้น้ำ ระยะที่ สาม การรบบนบก การยิงปืน การระเบิด การแทรกซึม ยุทธวิธีการรบ และการทำงานเป็นทีม และหลังจากผ่าน หก เดือนเต็ม ผู้ที่รอดมาได้จะได้รับ Trident เข็มสัญลักษณ์ Navy SEAL เข็มทองรูปนกอินทรีถือสมอเรือ ถือปืน และถือตรีศูล สัญลักษณ์ของนักรบที่รบได้ทุกสภาพพื้นที่ และนี่คือสิ่งที่เคนเนดีต้องการ นักรบที่ผ่านการทดสอบที่โหดร้ายที่สุด เพราะเขารู้ว่าในสงครามจริง พวกเขาจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่โหดร้ายกว่านี้อีกมาก หลังจากการก่อตั้งเพียงไม่กี่เดือน หน่วย Navy SEAL ได้รับคำสั่งให้เข้าปฏิบัติการจริงในเวียดนาม นี่คือการทดสอบที่แท้จริง ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ทีมแรกของ Navy SEAL ถูกส่งไปยังเวียดนามใต้ ภารกิจของพวกเขาคือการลาดตระเวน การเก็บข่าวกรอง การโจมตีค่ายของเวียดกง และการช่วยเหลือพันธมิตร พวกเขาทำงานในเงามืด แทรกซึมเข้าไปในพื้นที่ของศัตรูกลางคืน โจมตีแบบสายฟ้าแลบ แล้วหายตัวไปก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัว ชาวเวียดกง เริ่มกลัวพวกเขา เรียก Navy SEAL ว่าผีทะเล เพราะพวกเขามาไม่มีเสียง โจมตีอย่างรวดเร็ว และหายไปในความมืด มีเรื่องเล่าหนึ่งที่มีชื่อเสียงมาก คืนหนึ่งในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีม Navy SEAL หก คนได้รับภารกิจให้เข้าไปจับผู้นำของเวียดกงในหมู่บ้านลึกเข้าไปในป่า พวกเขาดำน้ำเข้าไปตามแม่น้ำในตอนกลางคืน หลบเลี่ยงการลาดตระเวนของศัตรู แทรกซึมเข้าไปในหมู่บ้าน ปิดล้อมบ้านเป้าหมาย ภายในไม่ถึง สิบ นาที พวกเขาจับตัวผู้นำเวียดกงได้ และถอนตัวออกมาโดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ นี่คือสิ่งที่เคนเนดีมองเห็นการรบแบบใหม่ ที่อาศัยความแม่นยำ ความรวดเร็ว และความฉลาด ไม่ใช่การใช้กำลังมากมาย แต่เป็นการใช้คนที่เหมาะสมไปทำภารกิจที่เหมาะสม น่าเสียดาย เคนเนดีไม่ได้มีโอกาสเห็นหน่วย Navy SEAL เติบโตเต็มที่ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ที่เมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส เขาถูกลอบสังหารขณะนั่งรถเปิดประทุนผ่านไปในเมือง เขาเสียชีวิตเมื่ออายุเพียง สี่สิบหก ปี ทั้งประเทศอเมริกาและทั้งโลกต่างเศร้าโศก แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ยังคงอยู่ หน่วย Navy SEAL ที่เขาผลักดันให้เกิดขึ้น กลายเป็นหนึ่งในหน่วยรบพิเศษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก จากเวียดนาม ไปจนถึงสงครามในอัฟกานิสถาน อิรัก ปฏิบัติการกำจัดโอซามาบินลาเดน และภารกิจลับอีกนับไม่ถ้วน ทุกครั้งที่มีภารกิจที่ยากที่สุด อันตรายที่สุด เป็นไปไม่ได้ที่สุด คนที่ถูกเรียกไปคือ Navy SEAL และทุกครั้งที่นักรบคนใหม่สวมเข็มไทรเดนท์ที่หน้าอก พวกเขารำลึกถึงชายคนหนึ่งที่มองเห็นอนาคตก่อนใคร ชายคนหนึ่งที่เคยเป็นนักรบเอง และเข้าใจว่านักรบที่แท้จริงคืออะไร จอห์น เอฟ เคนเนดี ประธานาธิบดีผู้สร้างตำนาน คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของจอห์น เคนเนดีและการเกิดขึ้นของ Navy SEAL มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ธรรมดา มันคือบทเรียนชีวิตที่ทรงพลังมาก และวันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาวิเคราะห์ร่วมกันว่า เราจะเอาอะไรจากเรื่องราวนี้ไปใช้ในชีวิตของเราได้บ้าง บทเรียนข้อแรก ความอ่อนแอในอดีตสามารถกลายเป็นความแข็งแกร่งในอนาคต จำได้ไหมครับว่า เคนเนดีเป็นเด็กที่ร่างกายอ่อนแอตั้งแต่เล็ก เขาป่วยบ่อย ต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อย และต้องอยู่ในเงาของพี่ชายที่แข็งแรงกว่า คนส่วนใหญ่ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้อาจจะยอมแพ้ อาจจะบอกตัวเองว่า ฉันไม่เหมาะกับเรื่องพวกนี้ แต่เคนเนดีไม่ได้เลือกที่จะยอมแพ้ เขาเลือกที่จะสู้ต่อ และความอ่อนแอนั่นแหละ กลับกลายเป็นจุดแข็งของเขา เพราะเขาเข้าใจความหมายของคำว่า การต่อสู้ เขาเข้าใจว่าความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ได้มาจากร่างกาย แต่มาจากจิตใจ และเมื่อเขาได้เป็นผู้นำ เขาไม่ได้มองหานักรบที่แข็งแรงที่สุดเท่านั้น แต่เขามองหานักรบที่มีใจแข็งแกร่งที่สุด นี่คือบทเรียนสำหรับเราครับ ความอ่อนแอในวันนี้ของคุณ อาจจะกลายเป็นจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอนาคต คำถามคือ คุณจะเลือกที่จะยอมแพ้กับมัน หรือจะเลือกที่จะเรียนรู้จากมัน บทเรียนข้อที่ สอง ผู้นำที่ยิ่งใหญ่คือคนที่เคยลงมือทำจริง สิ่งหนึ่งที่ทำให้เคนเนดีแตกต่างจากผู้นำหลายคนคือ เขาไม่ได้เป็นแค่นักการเมืองที่นั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วสั่งการคนอื่น เขาเคยลงมือทำจริง เขาเคยเป็นทหาร เคยรบในสงคราม เคยเผชิญความตาย เคยว่ายน้ำสามชั่วโมง เพื่อช่วยเพื่อนลูกเรือ เขารู้ว่าความเป็นนักรบคืออะไร เขารู้ว่าการเป็นผู้นำที่ดีต้องไม่ทอดทิ้งคนของตัว และเมื่อเขาได้เป็นประธานาธิบดี เขาไม่ได้สั่งการแบบคนที่ไม่เคยเจออะไรมา เขาสั่งการแบบคนที่เข้าใจ เขาเข้าใจว่านักรบต้องการอะไร เขาเข้าใจว่าสงครามมันเป็นอย่างไร นี่คือเหตุผลที่ Navy SEAL ที่เขาสร้างขึ้นมามันไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่มันเป็นสิ่งที่ใช้งานได้จริง เพราะมันมาจากประสบการณ์จริง นี่คือบทเรียนสำหรับทุกคนที่อยากเป็นผู้นำ ถ้าคุณอยากเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ คุณต้องลงมือทำจริง ต้องเจอปัญหาจริง ต้องเข้าใจคนที่คุณนำจริง ๆ การเป็นผู้นำไม่ใช่แค่การสั่งการ แต่เป็นการเข้าใจและเอาใจใส่คนของคุณ บทเรียนข้อที่ สาม วิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่เกิดจากการมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เคนเนดีมองเห็นอนาคตของสงครามก่อนใครหลายปี ในยุคที่คนส่วนใหญ่ยังคิดว่าสงครามคือการใช้กองทัพใหญ่ รถถังมากมาย เครื่องบินนับร้อย เขามองเห็นว่าสงครามในอนาคตไม่ใช่แบบนั้นแล้ว สงครามในอนาคตจะเป็นสงครามแบบเงียบ แบบรวดเร็ว แบบแม่นยำ เขามองเห็นความจำเป็นของหน่วยรบพิเศษที่เล็ก คล่องตัว แต่แข็งแกร่ง และเขาไม่ได้แค่คิด เขาลงมือทำ นี่คือสิ่งที่แยกคนธรรมดาออกจากคนที่ยิ่งใหญ่ คนธรรมดามองเห็นแค่วันนี้ แต่คนที่ยิ่งใหญ่มองเห็นอนาคต และเมื่อคุณมองเห็นอนาคต คุณต้องมีความกล้าที่จะลงมือทำ แม้คนอื่นจะไม่เข้าใจ แม้คนอื่นจะสงสัย บทเรียนสำหรับเราครับ อย่ากลัวที่จะคิดแตกต่าง อย่ากลัวที่จะมองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น บางที ความคิดที่คนอื่นบอกว่าบ้า อาจจะเป็นความคิดที่เปลี่ยนโลกได้ บทเรียนข้อที่ สี่ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ต้องอาศัยมาตรฐานที่สูง คุณรู้ไหมครับว่าทำไม Navy SEAL ถึงแข็งแกร่งที่สุด ไม่ใช่เพราะพวกเขามีอุปกรณ์ดีที่สุด แต่เพราะพวกเขามีมาตรฐานสูงที่สุด หลักสูตรการฝึกของพวกเขาโหดร้ายที่สุดในโลก มีเพียง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ผ่าน และนั่นคือสิ่งที่เคนเนดีต้องการ เขาไม่ต้องการแค่ทหารที่ดี เขาต้องการนักรบที่ดีที่สุด เขารู้ว่าถ้าเขาลดมาตรฐานลง หน่วยนี้จะไม่พิเศษอีกต่อไป นี่คือบทเรียนที่สำคัญมากสำหรับชีวิตเราครับ ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ คุณต้องยกระดับมาตรฐานของตัวเอง อย่ายอมรับความพอใช้ อย่ายอมรับความพอดี ถามตัวเองว่าคุณกำลังใช้มาตรฐานอะไรกับชีวิตคุณ คุณกำลังยอมรับความพอใช้ หรือคุณกำลังมุ่งมั่นไปสู่ความยอดเยี่ยม ความแตกต่างเล็กๆ ในมาตรฐาน จะสร้างความแตกต่างมหาศาลในผลลัพธ์ บทเรียนสุดท้าย One Vision ที่แท้จริงคือสิ่งที่คุณสร้างให้คนอื่น เคนเนดีเสียชีวิตตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นั่นคือเมื่อกว่า หกสิบ ปีที่แล้ว แต่หน่วย Navy SEAL ที่เขาสร้างขึ้นยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ ยังคงปกป้องประเทศ ยังคงรับใช้ชาติ และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้คนนับล้าน นี่คือมรดกที่แท้จริงครับ มรดกไม่ใช่เงินทองที่คุณทิ้งไว้ แต่เป็นผลกระทบที่คุณสร้างให้กับคนอื่น เคนเนดีอาจจะไม่ได้อยู่ร่วมโลกนี้กับเราอีกแล้ว แต่สิ่งที่เขาสร้างขึ้นยังคงมีชีวิตอยู่ ทุกครั้งที่มีนักรบ Navy SEAL คนใหม่สวมเข็ม Trident ที่หน้าอก เขากำลังสืบทอดมรดกของเคนเนดี ทุกครั้งที่มีภารกิจที่ยากที่สุดถูกทำสำเร็จ นั่นคือผลจากวิสัยทัศน์ของเขา และนี่คือคำถามสำหรับเราทุกคนครับ คุณกำลังสร้างมรดกอะไรอยู่ คุณกำลังสร้างผลกระทบอะไรให้กับคนรอบข้างคุณ หลายคนคิดว่า การสร้างมรดกคือเรื่องของคนมีชื่อเสียง คนรวย หรือคนมีอำนาจ แต่ความจริงคือทุกคนสามารถสร้างมรดกได้ คุณอาจจะไม่ได้เป็นประธานาธิบดี แต่คุณอาจจะเป็นพ่อแม่ที่สอนลูกให้เป็นคนดี คุณอาจจะไม่ได้สร้างหน่วยรบพิเศษ แต่คุณอาจจะสร้างทีมงานที่แข็งแกร่ง คุณอาจจะไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่คุณอาจจะเปลี่ยนชีวิตของคนคนหนึ่ง และบางทีนั่นก็เพียงพอแล้ว เพราะคนคนหนึ่งที่คุณเปลี่ยน อาจจะไปเปลี่ยนอีกหลายคน และสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำวันนี้ อาจจะกลายเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ในอนาคต คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราได้เดินทางย้อนเวลากลับไปในยุคหนึ่ง เราได้รู้จักจอห์น เอฟ เคนเนดีในอีกมุมมองหนึ่ง ไม่ใช่แค่ประธานาธิบดีที่ถูกลอบสังหาร แต่เป็นชายผู้มีวิสัยทัศน์ ผู้สร้างตำนาน และผู้เปลี่ยนโฉมหน้าของการรบในโลก เขาเริ่มต้นจากเด็กที่อ่อนแอ เติบโตในเงาของพี่ชาย แต่กลับกลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ เขาเคยเผชิญความตายในทะเลกลางคืน เคยว่ายน้ำสามชั่วโมงเพื่อช่วยเพื่อน และบทเรียนเหล่านั้นทำให้เขาเข้าใจความหมายของนักรบที่แท้จริง เมื่อเขาได้เป็นประธานาธิบดี เขาไม่ได้นั่งเฉยๆ เขามองเห็นอนาคต เขาเห็นว่าสงครามกำลังเปลี่ยน และเขากล้าที่จะสร้างสิ่งใหม่ เขาสร้าง Navy SEAL หน่วยรบพิเศษที่กลายเป็นตำนานที่ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ และมรดกที่เขาทิ้งไว้ ไม่ใช่แค่หน่วยทหาร แต่คือบทเรียนชีวิตที่ทรงพลัง ว่าด้วยเรื่องของความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญ วิสัยทัศน์ การลงมือทำและการสร้างสิ่งที่มีความหมายจำไว้นะครับ ทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากการลงมือทำก้าวแรก เคนเนดีไม่ได้สร้าง Navy SEAL ในวันเดียว แต่เขาเริ่มจากการตัดสินใจลงนามในวันหนึ่ง และวันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณเริ่มต้นสร้างอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่ติดตามฟังพอดแคสต์ Fuel for Life ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังจนจบนะครับ หวังว่าเรื่องราวของ John F Kennedy และการเกิดขึ้นของ Navy SEAL จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ หวังว่าคุณจะได้อะไรบางอย่างไปจากตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นแรงใจ ความกล้า หรือมุมมองใหม่ๆ ในการมองชีวิต ถ้าคุณชอบตอนนี้ผมขอฝากกดติดตาม Subscribe ช่อง Fuel for Life ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ๆ ที่จะมาเติมพลังให้กับชีวิตคุณ และถ้าคุณคิดว่าตอนนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ ครอบครัว หรือคนที่คุณคิดว่าเขาอาจจะต้องการกำลังใจด้วยนะครับ เพราะบางทีเรื่องราวเล็กๆ ที่เราแชร์ไป อาจจะเปลี่ยนชีวิตของใครสักคนได้ ผมอยากจะฝากประโยคหนึ่งของเคนเนดีไว้ให้คุณครับ เขาเคยพูดไว้ว่า อย่าถามว่าประเทศชาติจะทำอะไรให้คุณ แต่จงถามว่าคุณจะทำอะไรให้ประเทศชาติได้บ้าง วันนี้ผมอยากจะดัดแปลงประโยคนี้นิดนึงนะครับ อย่าถามว่าชีวิตจะให้อะไรกับคุณ แต่จงถามว่าคุณจะสร้างอะไรให้กับชีวิตของคุณได้บ้าง และนี่คือคำถามที่ผมอยากให้คุณถือเอาไว้ เพราะชีวิตของเราอยู่ในมือเรา เราเป็นคนสร้างมัน เราเป็นคนกำหนดมัน เราเป็นคนเขียนเรื่องราวของมันเอง แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ